น้ำสมุนไพรพับใบเตยค่ะ มีพวกน้ำมะตูมน้ำใบเตยน้ำกระเจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ซื้อมาตามท้องตลาดหรือว่าอย่างกระเจี๊ยบถ้าเรามีปลูกเองตามพื้นบ้านเราก็ใช้ที่เราปลูกเองส่วนใบเตยเนี่ยค่ะเราปลูกเองที่บ้านก่อนที่จะมาทำการพับเป็นรูปดอกไม้นะคะเราก็จะต้องนำใบเตยเนี่ยมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอะค่ะหมดคราบดินที่มันติดตามซอกอย่างเงี้ยค่ะเอามาล้างแล้วก็ผึ่งให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำมาพับเป็นรูปแบบต่างๆที่เราเรียนรู้มาค่ะ น้ำมะตูมนะคะที่เราทำเนี่ยก่อนที่เราจะนำมาต้มนะคะเราก็จะนำมะตูมที่เราได้มาเนี่ยไปเผาไฟเพื่อที่ว่าจะให้มันหอมอะค่ะ ตัวนี้ค่ะตอนแรกมันจะแห้งมา แล้วเราก็นำมาเผาไฟสักพักหนึ่งให้มันมีกลิ่นหอมค่ะของน้ำมะตูมเวลาต้มมันจะหอมอะค่ะ